วัสดีครับ มาต่อกันใน EP ที่ 12 ต่อจาก part ที่แล้วเลย เราจะมาเรียนเคล็ดวิชาและคัมภีร์กัน ว่าจะเรียนได้ไหม คัมภีร์ เรา อันนี้คือ โอ้ ว้าว เงินไม่พอ ขายได้ 3,000 เงินไม่พอ ก็ ตำรา ของเต็ม เงินไม่พอ โอเค เรามาเคลียร์ quest จิ้งจอกก่อนแล้วกัน มีเวลา3เดือน ก่อนจะ3เดือนขอกินของก่อน กินเคลียร์กระเป๋า เคลียร์กระเป๋า โอเค อันนี้ เราต้องเอาไปเก็บก่อน เงินมี200เราไม่สามารถ เลือกยากจะช่วยใคร มีเวลา3เดือนจะไปทันไหม มีคัมภีร์ขั้นสุดยอด สามัญ ต้องไปเก็บไว้ในคลังก่อน ลิงกับวานอนสู้กัน ตอนนี้เรารีบ ต้องรีบไปผ่านไปแล้วครับ1 เดือน โอ้โอ มีเวลาแค่3 เดือน แค่เดินมานี่ก็ผ่านไปแล้วเดือนหนึ่ง ใกล้จะถึงแล้ว อีกข้างหน้า ใช้เวลาเดินทางเดือนหนึ่ง กับ quest สังหารคนนี่ก็ยังไม่ได้เคลียร์ quest สังหารคน ภายใน6 เดือน ยังไม่ได้เคลียร์เลย มันโยกไปทวีปอีกทวีปหนึ่ง ใช่เหรอ หาของไม่ใช่ เงินครบพอดี อันนี้ 1,600 เลยเหรอ 900ต้องเลื่อนขั้นอีกขั้นหนึ่งจะเรียนได้ เรียนอันนี้ไปก่อนแล้วกัน <coughs> กับบีเร็ว มันเร็วมาก เร็วจริงๆ ไม่นะ เคล็ดวิชา โอ้ยเกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน นี่อัพเต็มแล้ว อัพเต็มแล้ว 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 อัพเต็ม ยิ่งอัพไม่เต็ม อัพไม่เต็มไป ขั้นสุดท้าย อัพ เอาไม่ใช่ quest จิ้งจอกหรอกเหรอ เดินมาเสียเที่ยวจริงๆ เดินมาเสียเที่ยว เงินไม่พอ skill ultimate ก็ยังไม่ได้เรียนสักที ถ้าเงินเยอะก็อยากจะรี skill เนี่ย ให้มันออกเพิ่มจากจำนวนซอสที่ออก8อันออกสัก10อัน20 11 12อัน อันนี้คัมภีร์ขั้นสุดยอด คัมภีร์ขั้น1ขั้น2กากแต่อันนี้ไม่ใช่ นี่เป็นขั้นสุดยอดแล้วแรงมาก แรงแบบ แรงเวอร์และเร็วด้วย ระยะอาจจะไม่ยาว แต่ดี ไปตรงเมื่อกี้มันมีต้นไม้ต้องวิ่งกลับไปที่เดิม เจอ119ช่อง จะเดินไปได้ไง ไม่ทำก็ได้ quest นี้ อย่างน้อยก็ขอข้ามทวีปก่อนแล้วกัน เปิด map ก่อน กระบี่ค่อนข้างแรง แรงจริง โอ้เจอแล้วจุดวาร์ป1จุด จะได้วาร์ปมาเลย โอ้ย วัตถุดิบก็ต้องขายเพื่อเก็บเงิน ว้าว เปิดแผนที่ โอ้ เปิดแผนที่ โว้ว แถวๆนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิด นี่ไง อันนี้ตอบเท่าไหร่ ไม่ได้เงิน เสียเงิน แต่ไม่ได้อะไรด้วย ต้นไม้ หน้าคน รูปร่างเหมือนคน เมื่อมาถึงริมแม่น้ำ คุณเห็นแผ่นศิลาดูเก่า อาจจะ100 ปีก็ได้ มันเขียนว่าไม่มีผลตอบแทน มองข้ามผืนผิวน้ำ ดูใสซื่อ มีการบรรจบกัน ของ หยินหยางเหรอ QI และตาสีแดงบนต้นไม้ ดูน่าดึงดูดใจ แบบสำหรับการเพาะปลูก บางอย่างต้องอยู่กับสายน้ำนี้ สายน้ำไม่หวนกลับ อะไรเนี่ย ข้ามีเรื่องจะขอร้องท่านผู้เดินทาง ไม่มีใครจุดธูปให้ข้าพเจ้าเป็นเวลา10 ปีแล้ว ข้าพเจ้าไม่ได้พยายามให้ใครเข้ามาที่แท่น ไม่ให้ใครเข้ามาแทนที่และค่อยๆหวนสู่วัฏจักรความเป็นและความตาย และการเกิดใหม่ บุตติขอให้ท่าน ให้ใครสักคนมาเผาเครื่องหอมเป็นครั้งสุดท้ายคุณจะทำได้ไหม เผาเครื่องหอม โอเค เผาเลย เมื่อวิญญาณถูกจองจำแล้วไปไม่ได้ ก็เผา คุณไม่ทำร้ายใครตลอดเวลา ฉันจะจุดธูปให้คุณ ก่อนจะหายไป โค้งคำนับก่อนจะหายไปซะด้วย เราไปเข้าเมืองก่อน เมืองที่ใกล้ที่สุด เอาดิ ก่อนที่คัมภีร์จะหาย ศัตรู โอ้โอ ตีไม่เข้า หนีดีไหม หนีดีไหม ตีไม่เข้าเลย โอ้โห รออะไรล่ะ หนีไม่ได้ด้วย โอ้ หนีไม่ได้ด้วย โอ้ยตาย แม่เจ้า ไม่ไหวไม่ไหวเจอแบบนี้ ต้องอัพขั้น ตีไม่เข้าเลย มีเหตุการณ์ ฟิต อ่าฮะ อ่า ฮะเปิดแผนที่ก่อน และอันนี้อันสุดท้ายอ่าฮะสำนัก เราเข้าเมืองก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย อึ๊บ ในที่สุดก็ถึงเมืองสักที ฟื้นฟู หินสโตนหินสโตนหินสโตน เอาอันนี้เลยแล้วกัน ใช้หนึ่งอัน เก็บไว้ก่อน กันพลาด เจ้าสิ่งนี้ มันคืออะไร หินวิเศษที่ส่องประกาย ของโปรดของ จิ้งจอกภูเขาหิมะอ๋อ โอ เค ทะลวงขั้นก่อนเลย ไม่ได้ ไม่ใช่หินนี้หรอ Q2 Q3 หรือต้องใช้ Q แรกก่อน เอามา G อันนี้ Q3 หรือว่าใช้ Q3 มีอยู่500ขายสิครับรออะไร มีอะไรขายได้มั่ง ขาย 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 ขายไป อันนี้คือ ขายไป ไม่รู้คืออะไรขายไปก่อน นี่เป็นไอเทมที่ได้มา ขายไป ขายไป ขายเล่น ขายไป ขายไป มีอยู่2,000หมายความว่า ว้าว เคล็ดวิชา ตี ใช้เงินเยอะมากเลย หมายความว่าเจ้าสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วไง ใช่เจ้าสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ขายสิครับรออะไร ต้องการเงินจำนวนมากซะด้วย ทะลวงขั้นทะลวงขั้น อุปกรณ์ครบ ขาด หิน 4G 3G 2Q QI QI QL QI QI แล้วมันหาจากไหนก็ไม่รู้ อันนี้มัน 4G G1 G2 โอ้โอ คนละอันหรอกหรอ โอ้ คนละอันหรอกหรอ ยังเลื่อนขั้นไม่ได้ก็ เก็บ วัตถุดิบ เก็บไปก่อน อันนี้ ไม่ใช่สิ อันนี้ต้องอยู่นี่ อันนี้ไม่ต้องเก็บ มันจะมีไอเทมบางชนิดที่ไม่ต้องเก็บ อันนี้เก็บไป เก็บหมดหรือยัง เหลือเจ้าสิ่งนี้อันหนึ่ง โอเค หาหินเจอเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน อันนี้คือวิชาอะไร Q I Q Q อันนี้เหรอ จำไม่ได้ หินม่วง G5 สีม่วง QI สีม่วง อันนี้เปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ คนละอัน แล้วมันหาจากไหนนะ นั่นน่ะสิ หาจากไหน อีก32 9 329อยู่นี่หรือเปล่า โอ้โหเราเจอศัตรูด้วย ศัตรูคู่อาฆาต แอคแท็กเลย หนีไม่พ้นหรอก ภารกิจเราสั่งให้มาฆ่า Mission Complete แต่ศัตรูนั้นมีมาก ศัตรูเยอะขึ้นเรื่อยๆ นี่เหรอ โอ้ นี่ไงเจอละ อันนี้มัน G อันนี้มัน Q โอเค ได้แล้วมั้ง โอเคได้แล้ว เราก็เอาวัตถุดิบออกมา มีอะไรมั่ง ไม่รู้ เอาออกมาให้หมด ออกมาให้หมด ทะลวงขั้น โอเค วัตถุดิบ เปลี่ยนเอาอื่นได้ไหมไม่ได้ โอเค 40% โอกาสได้ของแรกแค่40ทะลวงไปเลยไม่สนแล้ว ศัตรูเยอะ ว้าว ได้ดีอยู่ได้ดีอยู่ ได้ของดีอยู่ หลังจากฆ่า ศัตรู 25 ในการต่อสู้โดยการใช้ skill ultimate คุณจะสร้างความเสีย คุณจะสร้าง ทำ stealth ทำให้ศัตรูมองไม่เห็น 350 สร้างความเสียหาย อันนี้ไม่ดี เราต้องการ support คุณสามารถไล่ blade sword spear ultimate skill ไม่ว่าคุณจะมีคุณสมบัติไม่ตรงตามที่กำหนด skill จะระเบิด unit พิเศษเฉพาะข้อกำหนด พูดง่ายใช้ ultimate ของสายอาวุธได้หมดทุกอาวุธ ค่อนข้างดีค่อนข้างดี แต่อยากได้ ทุกครั้งที่ฆ่าศัตรูมีโอกาส drop Energy หยิบขึ้นมาฟื้นฟูพลังงาน ไม่ดี ฟื้นฟูพลังงาน คุณได้รับ EP หลังจากการฝึกร่วมกับผู้อื่น และมอบไอเทมของขวัญให้กับคุณไม่ดี cooldown ทักษะการต่อสู้ อัปเกรด ทักษะขั้นต่อสู้ได้ ว้าว อันนี้ค่อนข้างดี ได้รับ FEP ขึ้น 100% เมื่ออัพ skill เลือกยากมากเลย ระหว่างอันนี้กับอันนี้ cooldown skill สิ อันนี้อยากได้มากเลย แต่เอา cooldown skill ก่อนสำคัญกว่าเยอะ มันสามารถอัปเกรดได้ เป็นขั้นสูงสุดได้ ปลดล็อก ก็ขอจบ part ไว้เท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย